ป่ามะพร้าวสวยมากเลยฝนตกมา สวยไหมเพื่อนๆ ปีนี้ปี เริ่มเข้าปีที่3แต่ยังไม่เต็ม3ปีนะเพื่อนๆ2ปีครึ่ง สวยมากเลย ต้นนี้เป็นดอกแล้วเพื่อนๆ นะ ออกลูกออกผลแล้ว อยู่ในสวนนี้จะออกดอกประมาณ10ต้นแล้วค่ะ1ต้น2ต้น 2ต้นข้างใน3 4 5 6 7 8 9อันนี้นับอยู่ข้างนอกนะเพื่อนๆนับอยู่ข้างนอกเราไม่ได้เข้า ในป่าเดิน เดินอยู่ที่ถนน9 10 11 11โอ้น่าจะเยอะอยู่เพื่อนๆ สวยงามเลยเนาะ เห็นปะ ต้นสวยเลยเนี่ย ต้นนี้สวยเลย2ปีครึ่ง2ปีครึ่งเพื่อนๆ อันนี้เขากำลังตัดหญ้าให้ ตอนแรกเรามีแผนทำขุดร่อง ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ให้น้ำมันไปตามร่อง คราวนี้ ที่มันกว้างน้ำไปไม่ถึง ก็ต้องใช้สายยางแต่ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เหมือนเดิม นี่ค่ะเพื่อนๆอยู่ข้างถนนเนี่ย สวยสวยสวย โอเคจ้ะ